สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะครับก็ขออนุญาตมาแบ่งปันอัปเดตแล้วกันสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 2 นะกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะครับ5ล้านสิทธิ์นะอันนี้ต้องบอกนิดนึงครับหลายท่านก็เอาเขาเรียกว่ายังไม่ได้เข้าใจ process ดีวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะ คือด้วยขั้นตอนอย่างที่แจ้งย้ำไปนะครับเมื่อท่านลงทะเบียนผ่านแล้วในส่วนของ www คนละครึ่ง .com เนี่ยท่านรอ SMS ภายใน 3 วันก่อนที่จะไปทำในอะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังนะเมื่อท่านไปทำในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยโดยยังไม่ได้รับ SMS เนี่ยท่านก็ไม่สามารถทำได้หรอกครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ถูกยืนยันที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ก่อนนะอ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตมาอัปเดตกันอย่างนี้ฮะกรุงไทยแนะคนละครึ่งนะครับเฟส 2 รอ SMS ยืนยันสิทธิ์ก่อนค่อยเข้านะในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเดี๋ยวข้อมูลเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กรุงไทยแนะคนละครึ่งเฟส 2 นะครับไม่ต้องรีบรอได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์ก่อนแล้วค่อยเข้าแอปเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนใครยังไม่ได้รับ SMS รีบเข้าแอปเนี่ยตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับหรือลงทะเบียนนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้อยู่ดี แห่ลงทะเบียนทะลักคึกคักสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ครับที่มีคนลงทะเบียนเต็ม 5 ล้านสิทธิ์อย่างรวดเร็วภายใน 2 ชั่วโมงนิดๆนะเมื่อวานมีนะครับพี่ๆที่เขาเรียกมาแบ่งปันด้วยนะครับว่าจริงๆคือ 2 ชั่วโมง 6 นาทีไม่ใช่ 7 นาทีเนี่ยอัดไปด้วยครับผมนะ6 หรือ 7 นาทีได้หมดยังไม่ได้ดูเลยนะว่านะครับใครได้บ้างนะครับพี่นะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตดูข้อมูลให้แล้วก็นะครับใครที่อยู่ภายใน5 สิทธิ์นะฮะได้แน่นอนนะครับหลายคนก็ยิ้มแก้มปริครับเนื่องจากก็ได้รับสิทธิ์นะเขาเรียกว่าลงทะเบียนไปก่อนนะจริงๆยังไม่ได้บอกว่าได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านไปแล้วเราก็สามารถลงทะเบียนได้ทันเวลาด้วยเนาะนะครับแต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งที่พลาดครั้งนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะซึ่งแบ่งปันข้อมูลไปแล้วนะครับแต่หลายท่านก็ผิดหวังครับผมที่ไม่สามารถนะครับดำเนินการสมัครได้นะฮะเดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ครับผมก็มีการตรวจสอบพบว่าผู้ที่ลงทะเบียนเฟส 2 ในวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมายังไม่ได้รับ SMS ยืนยันการลงทะเบียนนะครับที่บอกว่าภายใน 3 วันเนี่ยซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับข้อความเพียงแค่ว่าให้รอ SMS ยืนยันก่อนลงทะเบียนภายใน 3 วันแค่นั้นถูกไหมครับทั้งนี้มีหลายคนที่ยังไม่ได้รับนะครับการยืนยันทางด้านการลงทะเบียนแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจริงๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับไว้ในเครื่องโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถูกไหมแต่จะไม่สามารถเข้ายืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เนื่องจากยังไม่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนอันนี้สำคัญเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับมีหลายท่านก็ได้รับ SMS มาแล้ว แต่ก็มีทั้งผ่านถูกไหมก็คือบอกเลยระบุว่าท่านสามารถใช้ภายในครั้งแรกเมื่อไหร่อันนี้ถูกต้องแล้วท่านค่อยอะไรครับไปดำเนินการนะครับลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็คือบัญชี G-Wallet ได้อันนี้โอเค อีกหลายท่านก็มีข้อมูลแจ้งกลับมาในช่องก็คือว่านะครับเป็นข้อมูลนะครับตรวจสอบข้อมูลแล้วมันไม่ถูกต้องอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะอะไรครับไปทำในแอปพลิเคชันต่อได้เนื่องจากท่านไม่ได้รับสิทธิ์เลยนะข้อมูลแบบนี้นะครับผมก็ตรวจสอบกันต่อหรือท่านสามารถโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับเพื่อจะให้มั่นใจในสิ่งที่ได้รับ SMS นี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าข้อความนะครับจะเด้งมาเนาะว่ามันจะมีท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่14 เดือน 1นะฮะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนี่ก็จะเป็นข้อความสำคัญที่ท่านจะต้องรู้หลังจากที่ลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับ เฟซบุ๊ก Krungthai Care ของธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ไม่ต้องรีบครับกรุณารอรับ SMS แจ้งได้รับสิทธิ์ก่อนจากนั้นจึงค่อยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนนะครับโดยข้อความที่ได้รับจะระบุว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 14/01 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับคนละครึ่งเฟส 1 สามารถกดรับสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับก็จะได้รับเงิน500 บาทไปจนถึง31 มีนาคม 64 นะครับแยกกันเด้ออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะมาดูกันต่ออีกนิดนึงครับสำหรับใครที่ได้รับ SMS แล้วเนาะเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่นะครับ 14/01 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อท่านนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยเนาะวิธีการคืออย่างนี้ฮะท่านก็เข้าไปเลยนะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังตัวที่ท่านดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บครับเขาจะให้ท่านทำการระบุเบอร์มือถือนะท่านดูจากรูปภาพนี้ก็คือขั้นตอนที่4ท่านก็ใส่เบอร์มือถือของท่านไปก็คือเครื่องนี้แหละหรือท่านอยากจะเขาเรียกว่าอะไรฮะต้องการที่มีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะแต่ว่าต้องเอาโทรศัพท์นั้นมาใกล้นะครับระบุเบอร์มือถือท่านไปเมื่อเราระบุเบอร์มือถือไปแล้วนะครับมันก็จะส่งนะครับ OTP หรือเลข OTP 6 หลักมาผ่าน SMS เบอร์มือถือนี้เมื่อท่านได้รับ SMS ยืนยันเลข OTP นี้ท่านก็เอามากรอกใส่ในขั้นตอนที่5นะครับเมื่อท่านกรอกเรียบร้อยนะครับตรวจสอบดีๆเนาะนะครับช้าๆไม่ต้องรีบหรอกครับมีเวลาอยู่นะครับท่านก็สามารถที่อะไรครับดำเนินการไปต่อเลยก็คือเรื่องของการกดยอมรับถูกไหมนะครับเงื่อนไขและบริการข้อตกลงอันนี้ก็อ่านเงื่อนไขนิดนึงแล้วท่านก็ติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ กดตกลงนี่คือขั้นตอนตามรูปภาพคือขั้นตอนที่6นะครับ เมื่อท่านกดนะฮะเขาเรียกว่ายอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงแล้วนะครับจะมาขั้นตอนที่7ก็คืออะไรครับให้ท่านระบุตัวเลขหรือเรียกว่ารหัสผ่านของแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ท่านจะใช้หรือใช้ทุกๆ ครั้งเนี่ยจะต้องใช้ตัวนี้นะครับระบุการตั้งพิน6หลักนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเช่นนะ1 2 3 4 5 6อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะท่านก็ทำการอะไรครับตั้งไว้นะครับการตั้งพินเนี่ยจะตั้งครั้งที่1แล้วก็ยืนยันนะครับการตั้งพินอีกครั้งหนึ่งให้ตัวเลขเหมือนเดิม6หลักตะกี้นี้นะหรือจดไว้หน่อยก็ได้นะครับเนื่องจากเดี๋ยวมันจะลืมเพราะว่าถ้าลืมเนี่ยทำอย่างเดียวที่จะแก้ไขได้คือไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อให้ปลดล็อกแล้วก็รีเซ็ตรหัสใหม่อันนี้ลำบากครับนะท่านต้องเดินทางไปแต่ถามว่าใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็แป๊บเดียวนั่นแหละไม่นานหรอกแต่ว่าท่านต้องเสียเวลาไปเนาะเพราะฉะนั้นสำคัญคือจะต้องกดยืนยันพินเนี่ยนะครับแล้วก็จดให้ดีๆนะครับว่าพินของท่าน6หลักมันคือเลขอะไรนะครับเพียงแค่นี้นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าตาที่เรียกว่าหน้าตาหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้ได้หรือยังครับยังไม่ได้ครับอันนี้เป็นแค่ด่านแรกมันจะปรากฏที่เราจะเห็นว่าท่านนะครับผ่านขบวนการในเรื่องของการเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังมาได้แล้วแต่จะต้องไปดำเนินการผูกบัญชี G Wallet ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะอันนี้คือวิธีการของการที่เราดำเนินการแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อตั้งนะครับในเรื่องของรหัสพินนะครับหรือเรียกว่ารหัสผ่าน6หลักก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับเมื่อท่านเข้ามาสู่หน้าดังกล่าวแล้วนะครับก็จะมีปรากฏในเรื่องของบัญชี G Wallet นะฮะหรือเขาเรียกว่า G Wallet ซึ่งจะอยู่มุมขวาด้านซ้ายสุดนะครับเป็นสีเขียวๆเนาะไอคอนนั้นเลยเขียนคำว่า G Wallet ท่านก็คลิกไปเลยนะครับ เมื่อท่านคลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะให้ท่านทำการยืนยันตัวตนที่การยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับมาดูกันอย่างช้าๆท่านก็กดเลยนะบางท่านอาจจะมีไอคอนคนละครึ่งสีเหลืองนะครับแล้วก็บอกว่าลงทะเบียนท่านกดลงทะเบียนเลยครับเมื่อท่านกดลงทะเบียนมาก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆท่านก็กดอะไรครับยินยอมข้อตกลงให้ข้อมูลและการให้ยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนั่นคือขั้นตอนที่3เสร็จปุ๊บขั้นตอนที่4ให้ท่านเลือกล่างสุดเลยนะมันจะเขียนคำว่ายืนยันหรือเขาเรียกว่าการใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันนะท่านก็กดเลยเมื่อท่านกดแล้วสิ่งสำคัญนะฮะท่านจะต้องเตรียมบัตรประชาชนของท่านมาใกล้ๆแล้ววิธีการสแกนนั่นคือขั้นตอนที่5นะครับนำโทรศัพท์มือถือของท่านกดคำว่าสแกนและกรอกข้อมูลเนาะเวลาเราสแกนไปเนี่ยนะครับท่านมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมแล้วมันก็จะมีมุมขวาด้านซ้ายเป็นวงกลมเอาให้ไปตรงรูปครุฑแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้าด้านล่างเอาให้ตรงด้านหน้าซึ่งมันจะเป็นรูปของเราก็คือบัตรประชาชนในบัตรนั่นแหละนะมันมีกรอบของมันอยู่พอเราสแกนไปปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียวๆท่านก็กดถ่ายปั๊บนะฮะเสร็จปุ๊บก็กรอกข้อมูลนะครับตามบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับผม ทางด้านของตัวระบบจะให้เราทำการสแกนใบหน้า เพื่อยืนยันนะครับในส่วนของใบหน้าของเรากับบัตรประชาชนของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า วิธีการและเทคนิคนะครับผมอย่าให้นะฮะเขาเรียกว่า แสงจ้าเกินไป หรือมืดเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ท่านต้องดูระยะนะครับ สิ่งที่จะให้ท่านทดสอบคืออย่างนี้ฮะคือด้วยรูปแบบโทรศัพท์เนี่ยมันจะบังคับให้เราเซลฟี่เซลฟี่ในการเซลฟี่ต้องหน้าตรงถูกไหมครับแล้วก็พยายามเอามือจับโทรศัพท์เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะมันจะเห็นภาพว่าสีเขียวสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเริ่มเหลืองเหลืองเขียวเขียวแสดงว่าใกล้ใช้ได้แล้วนะครับพอมันขึ้นสีเขียวปุ๊บแสดงว่าสแกนนะครับผ่านนะฮะหลายท่านติดอยู่ตรงนี้ไม่สามารถที่สแกนใบหน้าได้ เนื่องจากใบหน้าของท่านเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากรูปบัตรประชาชนของท่านโอ้อันนี้ก็ นะเป็นอะไรที่เจ็บปวดเหลือเกินทั้งที่เป็นตัวเราเราสวยขึ้นหรือเปล่า เราหล่อขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองนะครับผมเนาะแต่หลายท่านก็สามารถทำได้เลยง่ายๆนะครับไม่ต้องรีบนะในส่วนของสแกนใบหน้า อันนี้เป็นหัวใจของการที่ท่านจะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังได้สมบูรณ์เลยนะ เรื่องของการสแกนใบหน้าเนี่ยนะครับส่วนอื่นเนี่ยไม่ค่อยติดอะไรนะ มาติดกันตรงสแกนใบหน้า ดูระยะดูแสงดีๆ หน้าตรงโฟกัส สายตาเรามองไปที่ตรงอะไรครับ โทรศัพท์ที่เราจะสแกนของเราเนี่ย มันจะมีรูปมนๆอยู่ที่เป็นรูปโครงเค้าโครงใบหน้าที่เกิดขึ้นตอนเซลฟี่เนี่ยท่านก็อะไรครับ ดูให้มันเค้าโครงให้มันได้ระยะใบหน้าของท่าน ไม่ใช่ห่างเกิน ไม่ใช่ใกล้เกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะ แสงก็มีผลนะครับ ระยะ เขาเรียกว่าความห่างความไกลก็มีผลเหมือนกัน ตาเราต้องอะไรครับ ตาเราจะต้องมองไปที่นะฮะตรงเลนเราด้วยนะคือมันด้วยโทรศัพท์ของเราก็จะมีเลนอยู่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะกันนะครับ เมื่อท่านสแกนผ่านแล้ว ก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่ากระบวนการที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ อันนี้ก็แน่นอนนะมันมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า ถ้าทำแล้วนะครับสแกนใบหน้าแล้วเนี่ยโอ้โหยังไงมันก็ไม่ผ่านสักที ก็จะมีกรณีที่ท่านสามารถไปที่สาขาหรือตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้นะครับ ถ้าไปที่สาขาท่านก็ไปหาเจ้าหน้าที่ แต่ถ้าท่านไม่อยากไปหาเจ้าหน้าที่ ท่านก็ไปที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย โดยการค้นหาตู้ ATM ท่านก็กดค้นหาตู้ ATM เลย มันก็จะให้เข้าไปใน Google Map ถูกไหมก็พาเราไปสิ่งที่ใกล้ที่สุดที่ท่านอยู่นะครับ หรือถ้าใครยืนยันผ่านจริงๆ ก็เข้าหน้าสมบูรณ์แบบเลยก็คือหน้าตามปรากฏแบบนี้นะครับ ก็มีหน้าอะไรครับนะชื่อข้อมูลของเราบัญชี G Wallet นะครับ ID G Wallet ของเรา 12 หลักนะขึ้นว่าอะไรชื่อนามสกุลเราอะไร เงินของเรามีเท่าไหร่ ส่วนใครไม่ขึ้นจริงๆนะครับท่านนะไม่ขึ้นหน้าปรากฏเลข ID G Wallet ของเราไม่ขึ้นเห็นไหมนะครับท่านสามารถไปตั้งค่าได้มันจะมีมุมขวาด้านบนที่เป็นเฟืองนะครับ กดเฟืองเข้าไป เสร็จปุ๊บก็จะปรากฏแสดงทั้งหมดไหมท่านก็กดแสดงทั้งหมดแล้วมันก็จะให้ใส่พิน6หลักมันก็จะมาปรากฏไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่เงินหรือนะครับเลข ID G Wallet นะครับอันนี้สำคัญแล้วก็หน้าตาก็จะมีกล่อง2กล่องใหญ่ๆเนาะนะครับจริงๆมี3อันอันแรกจะเป็นสีเขียวนะครับก็คือเครื่องหมายบวกแล้วบอกว่าเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนท่านจะใช้ทุกครั้งท่านจะก้อนไปเติมเงินตรงนี้หรือท่านอยากจะเติมทีเดียว 3,500 บาทเลยก็ได้หรือทยอยเติมถ้าขั้นต่ำนะทางช่องขออนุญาตแนะนำให้ท่านเติมสัก150 บาทเพราะว่ามันจะได้อะไรครับมีประสิทธิผลสูงสุดในการใช้งานในวันนั้นแล้วกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านถามว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้กี่วันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณให้ดูก็ได้ 3,500 บาทเป็นตัวตั้งเพราะว่าเราได้เงินเท่านี้ถูกไหมแล้วก็หารด้วย150 บาทอันนี้ที่รัฐสนับสนุนให้สูงสุดนะครับจะตกประมาณ20กว่าวันถ้าใช้ต่อเนื่องนะ24 วันจบแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มีระยะเวลาคือ3เดือนสบายๆนะครับถ้าแนะนำให้ใช้ก็ ลองดูเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งสมมุติเรามองว่า4สัปดาห์4สัปดาห์เนี่ยนะครับถ้าเราหารก็เดือนหนึ่งใช้สัก8วัน นะครับเดือนหนึ่งใช้สัก8วันอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอย่างน้อยแล้วกันเนาะห้ามใช้น้อยกว่านี้นะเดี๋ยวจะลำบากนะครับเดือนหนึ่งใช้สัก 8-9 วันแล้วกันนะครับก็บริหารจัดการดูว่าเดือนนั้นนะครับประมาณ 8-9 วันเนี่ยท่านใช้วันไหนบ้างสบายๆนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าสูงสุดรัฐสนับสนุนวันละ150 บาทเงินของเราอีก150 บาทรวมแล้วมูลค่าที่เราจะไปซื้อได้คือ300 บาทต่อวันนั่นเองนะครับ 3,500 บาทสิทธิ์ที่ได้ในเฟส 2 นี้ถ้าท่านใช้ทุกวันก็จะใช้ประมาณ24 วันนะครับ24 วันนะครับก็สามารถที่จะครบตามจำนวนเงิน 3,500 บาทนี้สบายๆนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันแล้วกันเนาะส่วนใครที่ไม่ผ่านจริงๆนะครับวิธีการยืนยันนะครับที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยด้วยกระบวนการนะครับมี5ขั้นตอนขออนุญาตแบ่งปันเลยแล้วกันเนาะจะได้จบไปเลยนะครับกรณีที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับท่านสามารถที่นำบัตรประชาชนของท่านไปยืน ท่านสามารถนำบัตรประชาชนของท่านเนี่ยไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ที่มีเมนูยืนยันตัวตนของธนาคารกรุงไทยสังเกตเป็นตู้สีเทานะครับเป็นตู้รุ่นใหม่ของเขาขั้นตอนที่1ท่านเลือกเมนูยืนยันตัวตนวงเล็บไม่ต้องใส่บัตร ATM นะครับขั้นตอนที่2ครับยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะครับมันจะเครื่องหมายถูกสีเขียว รับทราบและรับรองนะครับเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่3ครับยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลและพิสูจน์ตัวตนข้อมูลมันก็จะขึ้นว่าเครื่องหมายถูกสีเขียวเหมือนกันก็คือยินยอมก็กดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บครับมาสู่ขั้นตอนที่4ก็คือให้ท่านนะครับนำบัตรประชาชนของท่านเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องที่มันจะมีช่องอยู่นะครับแล้วก็รอการตรวจสอบข้อมูลในการยืนยันตัวตนของท่านนะ ในส่วนของ ขั้นตอนที่4นี้เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนที่5เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนะครับก็นำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการเขาเรียกว่าการยืนยันตัวตนอีกรูปแบบหนึ่งง่ายๆนะครับไม่จบแค่นี้นะท่านก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังต่อมันก็จะดำเนินการนะครับเช็คดูว่าถ้ามันลิงก์ข้อมูลกันถูกต้องท่านก็เข้าไปในหน้าที่พร้อมเติมเงินเลยนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแบ่งปันสำหรับใครที่ได้รับ SMS แล้วนะฮะก็ขั้นตอนตามนี้เลยคือท่านก็จะทำการตั้งนะรหัสนะครับก่อนที่จะตั้งรหัส OTP 6 หลักเนี่ยท่านจะต้องอะไรครับท่านจะต้องใส่เลข OTP ก่อนถูกไหมครับแล้วก็มาทำการตั้งเมื่อตั้งเสร็จปุ๊บท่านจะต้องมาทำการยืนยันตัวตนนะครับโดยการที่เราจะต้อง ยืนยันตัวตนนะครับด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับซึ่งก็ทำตามที่เราบอกตะกี้นี้พร้อมกับการสแกนใบหน้าถ้าได้ก็จบแต่ถ้าไม่ได้ก็ไปตู้ ATM นะครับแล้วก็นำบัตรประชาชนของท่านไปทำตามที่เราว่าไว้ตามขั้นตอนตะกี้นี้ก็ถือว่านะครับเสร็จสรรพสมบูรณ์แบบและถ้าไม่ได้จริงๆท่านก็ไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันเนาะหลังจากที่ได้รับ SMS นะครับแจ้งนิดนึงนะย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านรอ SMS ก่อนนะครับจะปรากฏ SMS เขียนว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 14/01 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังรอตรงนี้ก่อนส่วนใครได้แล้วดำเนินการตามคลิปนี้นะฮะก็จะเริ่มใช้งานได้วันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับหลายท่านที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เข้าใจเพราะเราใช้ใหม่ๆถูกป่ะนะฮะครั้งแรกเนี่ยมันก็จะติดกิกขัดเงอะเงอะงะงะมันเป็นเรื่องปกติแต่พอใช้แล้วเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นมืออาชีพมากครับท่านนะครับทุกวันนี้ก็โอ้โหราบรื่นครับไม่ค่อยมีปัญหาถ้าแอปพลิเคชันไม่ error หรือเขาเรียกว่าไม่ล่มเนี่ยก็ใช้กันยาวๆรวมไปถึงนะฮะเติมเงินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยใช้ยาวจริงๆนะครับเนาะปัจจัยสำคัญก็คืออยู่ที่เงินนี่แหละนะครับผมทั้งเติมหรือทางด้านของทางรัฐที่สนับสนุนนะครับอ่ะยังไงก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลร่วมกันแล้วกันนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ดำเนินการตามขั้นตอนเนาะที่แบ่งปันไป หลังจากที่ได้รับ SMS ได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญส่วนใครที่ ยังไม่ได้รับ SMS ก็อย่าเพิ่งไปทำตามที่คลิปนี้ที่เราบอกนะ ท่านก็ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับ เพราะท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการแจ้งยืนยัน SMS ก่อนนะฮะเอาล่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราเสิร์ฟตรงถึงมือถือของท่านแบบนี้เพื่อจะให้ท่านได้รับทราบข้อมูลก่อนใครครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ